อืม เดี๋ยวเราจะพูดคำว่า
ผมคนดูมาสามเยอะมาสามปีแล้วครับลดบ้าง
เราพูดคำว่า สู้สามครั้งพวกน้องจะพูดคำว่าสู้สามครั้ง
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเค
ฮัลโหล
เออกูอยู่สภา
พี่พี่อ๋อโอเคพี่ส่งจีมาเลย
ได้ได้
อ่ามึงมึงบูมไปเลยเดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
อาดูดาฮี
กูไปรับเพื่อนก่อน
มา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 เฮ้ย
อะไร
ต่อต่อต่อ
เราเราซ้อมก่อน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 
หนูรี่มาหนูรี่มา
แป๊บแป๊บพี่ตีฮัลโหลพี่โส
ใช่อ่ะ
อ่ะใครนะ
ไกเฮียรอเล่น
เปิดให้แล้วเปิดให้แล้ว
ได้
ลุงระวังคอตามไปนะ
สภาเก่ากูอยู่สภากูคิดว่าสภาใหม่ ยุคไหนเนี่ยพี่ตูนอ่ะ มีกงมีเกาะอะไรมันอ่ะไอ้เหี้ย อะไรพี่
เฮ้ยนี่มัน จี ที ทู นี่หว่า
เป็นไงพี่สวยปะ
เอาเรื่องเลยอะต้องสีดำว่ะ
พี่เอาของจริงมาแลกกับน้องดิผมให้กุญแจเลย
เอาดีๆ กูจะไม่ให้กูเหลือไว้ขับสักคันเลยเหรอ
<laughs> พี่ขับสามห้าไปดูเทลิสโมเลยเหรอพี่
เอ๊ะมันจะได้อินหน่อยไง
อย่างนี้ราคาขึ้นวะพี่
ขึ้นเดี๋ยวตีนเนี่ยขึ้นไปแต่หน้าผากอ่ะ
<laughs> เอ้ยพี่แม็กลาเรนผมเอาไปถ่วงล้อแล้วพี่พวงมาลัยมันใส่
สรุปว่าล้อมันโดนใช่ปะล้อมันโดนอะไรมาใช่ปะ
ไม่รู้ว่าเขาถ่วงอ่ะพี่มันจะเป็นไรปะเขาถ่วงล้ออ่ะ
ไม่เป็นหรอกปกติแต่ล้อมันแบบแกว่งนิดเดียวก็ส่ายแล้วไง
อ๋อใช่ใช่ใช่พี่ขับโคตรน่ากลัวเลย วอวอแปดแปดห้าเก้านะพี่
โอเค
ไอ้เหี้ยเอาจริงนะจริงจังการบูมมากกว่าแผนอีกตอนเนี้ยเอา
จริงจริงมันต้องมันต้องมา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 
มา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 สวัสดีครับ
มึงฟัง
มามามา
โอ้ยเขาเห็นไปนี่คือก้าวสำคัญวันนี้คือก้าวสำคัญหลังจาก หลายเดือน การกระทำในครั้งนี้เรียกได้ว่า สำคัญต่อการเดินทางของเรามาก จะเป็นจะตายจะอยู่จะไปก็ขึ้นอยู่กับศึกครั้งนี้แหละไอ้เหี้ย มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด โฟกัสทุกการกระทำห้ามพลาด ทุกอย่างเรียกได้ว่ามึงต้องตั้งใจที่สุดยิ่งกว่าการสอบไปภาคยิ่งกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มึงผ่านพ้นมา มึงจำไว้ พลาดเท่ากับตายวันนี้เราต้องชนะเท่านั้น เจ เค สู้ไม่สู้ สู้ เจ เค สู้ไม่สู้สู้ เจ เค สู้ไม่สู้สู้ เจ เค Let's fucking go
โอ้ยเฮียลมเฮียหายใจทำไม
เฮียมาก่อนนี้ ไป
ไอ้ตีเอาพี่ตูนไปด้วยไปคู่
จริงจังการบูมมากกว่าแผนอีกผ่าน
พี่ตูนมีเกาะยังพี่มีเกาะป่ะ
มีแล้วมีแล้ว
โอเค ถ้าไม่มีบอกผมผมมีเดี๋ยวเอาให้มีในคลังเยอะเปล่า
ไม่มีมีในตัวเนี่ย
ไม่ในคลังอ่ะ
ไอตีเตรียมให้กูปะเนี่ย
มานี่ดิพี่พี่พี่มีตู้แดงป่ะพี่มีตู้แดงป่ะ
หมีหมี
มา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  มีตู้แดงใช่ไหมพี่
ต้องลอง
เนี่ยเนี่ยไปไปไปข้างในเนี่ยพี่มีป่ะพี่ลองดูก่อน เนี่ยตรงเนี้ยมีป่ะ กดได้ไหม
กดได้กดได้
โอเคเอาพี่พี่เอานี่ไป พี่เปิด
กูจะได้
เนี่ยพี่เปิดได้หมดเลยพี่เปิดได้หมดเลยแล้วพี่ก็เก็บเกาะเก็บยาเก็บอะไรพี่เก็บกระสุนกระสุนกระสุนเอาให้เตะได้พี่ <coughs> ให้แกไปไกลตีดีสุดแล้วครับทะเลาะกันทั้งทางอ่ะสองคนเนี้ยไอ้เหี้ย ตีกันทั้งทางอ่ะ
เรา
พอเหรอ
เห็น
ถ้าพี่เช็คตายเราก็ชุบได้ไงแต่มันมันชุบไม่ได้
มันปล่อยงั้นเออเอางั้นจะลองดิลองดิ
เฮ้ยใครมีเบอร์มันป้ามันนัดไหนอ่ะใครมีเบอร์มันไหมไอ้สัตว์ไอ้แดมซี่อ่ะ
โปครับ
ถ่ายรูปที่โฮมโปรครับล่าสุด
โอเคโอเคโหโฮมโปรไอ้สัตว์
มันเซ็ตแบบเซ็ตร้อยเปอร์เซ็นต์นะลุง
เซ็ตร้อย
อ่ะงั้นเล่นตามมันหน่อยเฮียเล่นตามมันหน่อยสัตว์
อ่ะงั้นได้ครับลุงถ้าลุงจะเอาได้ครับ
อย่าลืมแผนที่คุยกับเธอนะ
แผนแผนที่คุยกันไว้นะพี่
ฟังไอเธอร์นะลงไฟหรือว่าไอเคียอะไรฟังไอเธอร์นะลงตรงไหนอ่ะ ไอเซอร์ไอเธอร์กับไอเซิร์กอ่ะ
ตามนี้ตามนี้เปิดเปิดร่างก๊อตกันหน่อยดิขอขอแบบยากๆดิ
อยู่บนฮออยู่บนฟ้าป่ะ
มีของมันด้วยมีของมันมาดูอยู่บ้านเราด้วย
เราไม่จำเป็นต้องเจ๊กี้ไปหาไปหาไปหามันดิหามันอะไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงเนี้ยไปหาแบบมันอะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปเฝ้าพวกมันให้
เลยไปเลยปล่อยมันดูไปเลยเราก็ไปหากลุ่มใหญ่มันเหมือนกัน
ขอเนจี้แบบเยอะๆนะเว้ยด่าแม่งไปเยอะๆไอ้ผู้เคียน่ะด่ามันเยอะๆขอเน้นขอเน้นพูดตลอดนะขอเน้นพูดตลอดนะ
โฮมโปรก่อนอ่ะเจ๊กี้
ได้ได้ได้กำลังไปดูให้
แถวเนี้ยแหละถ้าถ้ามันเอาฮอมาดูแล้วอ่ะ
พี่ตูนเสร็จยังไอเต๋พี่ตูนเสร็จยัง เต๋
ว้าวุ่นเลย
พี่ตูนลงมา
ไม่ต้องลงก็ได้มันซ่อมได้ไม่ใช่หรอ ไม่ต้องลงก็ได้มันซ่อมได้
ใช่กระสุน
อ๋อ
อันนี้เอาเนื้อไปนะ
แปลกๆว่ะ